เดี๋ยวผมให้ดูความคุ้มนี่ก่อนวันนี้ซื้อกะตี๋คุ้มยังไงนะฮะได้อะไรบ้างเดี๋ยวผมพาชมเลยเผื่อพี่สนใจอยากได้รถสักคันแล้วมองว่าเอ้ยมันคุ้มไหมกับการจ่ายเงินนะครับอันดับแรกผมต้องบอกก่อนเลยว่าลูกค้าที่มีสลิปหรือทำงานประจำอยู่แล้วเนี่ยที่นี่บัตรประชาชนใบเดียวชั่วโมงครึ่งรับรถจบอีซูซุสี่ประตูคันนี้นะครับเป็นตัว S เริ่มต้นไฟหน้าซีนอนธรรมดาความขาวกระจังหน้าเดิมๆแบบนี้สิ่งหนึ่งที่เราเติมให้อันดับแรกคือล้อเป็น ที ซี ล้อแม็กใหม่ยางใหม่ฟิล์มนะครับเปลี่ยนให้ใหม่รอบคันอันนี้ติดหกสิบนะฮะรอบคันเลยนะฮะแล้วก็แม็กไลเนอร์ใหม่ครับพี่แม็กไลเนอร์พี่ดูได้เลยฮะนี่โลโก้ติ๊กเกอร์แปะอยู่เลยนะครับนี่คือแม็กไลเนอร์ใหม่นะครับยึดมาหมดแล้วนี่ความใหม่ของแม็กไลเนอร์แม็กไลเนอร์ถ้าใหม่ต้องสองชิ้นนะฮะจะมีราคาติดไว้ที่ตัวแม็กไลเนอร์กับตัวแม็กไลเนอร์ฝาท้ายแม็กไลเนอร์ใหม่นะครับเสร็จนะแม็กไลเนอร์ใหม่พี่จะได้กรองแอร์กรองอากาศกรองน้ำมันเครื่องใบปัดน้ำฝนเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับพี่ฉะนั้นความคุ้มค่าของพี่ซื้อรถไปพี่ไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะว่าวันนี้ ถ้าผมใส่ล้อแล้วพี่เลือกไม่ได้พี่จะเสียเงินซับซ้อนแต่ซื้อที่เนี่ยล้อเนี่ยลูกค้าเลือกเสียเงินรอบเดียวจบออกรถแล้วเสียเงินรอบเดียวฉะนั้นถ้าใครอยากจะจ่ายเงินรอบเดียวแล้วได้รถที่ถูกใจมาที่นี่ได้ตี๋ร้อยเดียวพี่จบเลยไม่ต้องไปเสียเงินซับซ้อนว่าเอ้ยล้อเนี่ยมันลายไม่ใช่แล้วเอาไปพี่ก็ต้องเปลี่ยนของผมพี่เอาลายที่ใช่ไปเลยของผมพี่เอาฟิล์มที่ใช่ไปเลยไม่ต้องไปติดไม้พี่เอาไปเลยจบเลยส่วนมาตรฐานนั้นผมทำให้อยู่แล้วถ่ายน้ำมันเครื่องกรองแอร์กรองอากาศใบปัดน้ำฝนนะครับผ้าเบรกแบตเตอรี่นะครับดูห้องเครื่องคันนี้กันคันนี้รถตัว S เบาะเป็นเบาะผ้าอยู่แล้วรถตัว S เบาะเป็นเบาะผ้าอยู่แล้วแล้วพี่สบายใจอย่างเวลาพี่เดินมาซื้อรถซิ่ง remap มาผมติดติ๊กเกอร์เลยรู้ที่หลังโกรธไหมโกรธ
โกรธครับผม
รู้ก่อนโกรธไหม
ไม่โกรธครับ
จะโกรธทำไมเพราะบอกไปแล้ว นะว่ารถซิ่ง remap มาแต่ถึงจะเป็นรถซิ่ง remap มามาดูกันแบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่เมื่อกี้บอกใช่ไหมใช่แบตเตอรี่เพชรพันนารายนี่ติดติ๊กเกอร์ใหม่กริบขนาดนี้นะครับรถ remap มาเราก็บอกแต่เครื่องไม่เคยเปิด
เครื่องเดิมครับ
อ่าเครื่องต้องไม่เปิดฝานะพี่นะเปิดฝาต้องเห็นซิลิโคนเห็นอะไรเครื่องไม่เปิดฝาไม่อะไรเพจเดิมคำว่า remap เนี่ยรถต้องเป็นคันหน้าเดิมเพจเดิมนะฝาโปร่งเดิมกรองอากาศเดิมแต่รถเคย remap มาเราก็จะแจ้งให้ทราบ
จะอธิบายได้ไหมครับว่าระหว่าง remap กับไม่ remap มันแตกต่างกันอย่างไรครับผม
ก็ remap มาเนี่ยคือรถเนี่ย หนึ่งจุดเก้า มันจะอืดอะพี่พี่ไปเพิ่มให้มันเร็วขึ้นรถคันนี้เปลี่ยนจอเป็น แอล ดี เอ ความคุ้มนะพี่นะอ่าเวลาติดเครื่องเนี่ยเสียงมันก็จะต่างกันเดี๋ยวผมให้ดูความคุ้มนี่ก่อนวันนี้ซื้อกะตี๋คุ้มยังไง จอปกติรุ่นนี้ไม่เป็น touch screen แบบนี้อันนี้คือจอของรุ่น แอล ดี เอ สามารถยกมาใส่ได้เลยพลาสติกยังไม่แกะเลย พลาสติกยังไม่แกะเลยจอเนี่ยยกมาใส่ได้เลยนะฮะแล้วรถ remap มาแล้วเนี่ยเสียงมันก็จะบอกเลยพี่พี่เดินไปท้ายนี่พี่จะได้ยินเลย นี่ก็คือกลุ่มรถที่ remap เราก็จะแจ้งว่า remap มาแล้วก็ต้องบอกเลย
พี่ซันนี่ถามว่าแบบนี้งวดประมาณเท่าไหร่ครับเฮีย
อันนี้ผ่อนอยู่ แปดพัน ครับ